ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ มาพอๆกับพ่อแต้มนี่นะพี่น้องเนาะพ่อแต้มสิพามาติดตามเลขกัน รัฐบาลไทยเฮากับพ่อบ้านสวนพี่น้อง ครับ พ่อบ้านสวนเพิ่น โทรมาหาพ่อแต้มแต่ว่าชวนพ่อแต้มบ่ว่าง นะครับก็ เลยนัดกัน จะได้โทรเอาพี่น้องพอเราติดธุระ งานอยู่ครับบ่ได้มาก็เลยสิโทรเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาของพ่อบ้านสวน เลขก็บ่เข้าดอกพี่น้องแต่ว่าเลขที่บ่มานำกันนะครับเนาะก็มี FC หลายคนหลายท่านคอมเมนต์มาหาพ่อแต้มอยู่ ตามพ่อบ้านสวนให้ได้เด้อว่าสั่นเลขที่บ่มานำกัน ก็รู้สึกว่าจะแม่นอยู่นะครับเนาะเลขบ่มานำกันของพ่อบ้านสวน นี่ครับ งวดวันที่ 16 มีนาคม 2567นะครับเนาะพ่อบ้านสวน ครับบน วิ่ง 4 กับ 8 4 กับ 8 โอ้ 8 ไปล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนล่างวิ่ง 4 กับ 9กับบ่มาน้ำกันบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเลขบ่มาน้ำกันนะครับพี่น้อง ไม่มาด้วยกันล่างนะครับบ่0489นี่ก็บ่มาน้ำกันอีหลี นะครับแต่ว่ามาตัวหนึ่ง นะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มก็ดิโทรเอา นะครับเดี๋ยวพ่อแต้มเขียนหัวข้อไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะครับไปเบิ่งน้ำกันนะครับ ครับ 1 เมษายนเนาะพี่น้อง ครับพ่อบ้านสวนพี่น้อง ครับพ่อแต้มก็เขียนไว้ซ้ำนี่ก่อนหัวข้อเดี๋ยวพ่อแต้มโทร นะครับ เดี๋ยวเขามาฟังนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับลุง ยินบ่
ฮะ
<laughs> กำลัง อัดไปน้ำพอดีว่างแล้วบ่
วะ
ว่างไป
อะไรวะงานเนี่ย
บ่ นี่ครับพ่อบ้านสวนนะพี่น้องเด้อ พ่อเรา <coughs> พ่อเพิ่นบ่ได้มามื้อนี้ติดธุระงานยุ่งมันบ่ลุง <laughs>
งานอยู่เลย
ครับ เพลงใดงวดนี่
ไม่ได้บ่
ครับมั่นใจบ่
ไอ้ตัวก็ว่ามันมั่นใจอยู่แล้วมันนี่ก็ได้
เห็นบ่ แล้วก็คือเก่าน่ะแยกบนแยกล่างคือเก่าบ่ลุง
แยกคือเก่าละ เขาก็คือเก่าบ่เขาก็คือแล้วไปนะ
ครับ ธรรมดาละ
ว่าโอ้ย เจ้าบ่พ่อมาหาข่อยได้เลขเขานี้ก็ยัง
ครับ
เพราะว่า
รอ
เขาก็คือเขา
ช่วงนี้บ่ได้
มันก็มีของมีออกกันนะเลขก็ได้
ครับช่วงนี้บ่ได้มาบ้านหมอลุง
ยังบ่รู้ว่าจะได้กลับเมื่อไหร่แต่ว่าก็จะได้กลับอยู่ ก็เอาก่อนไปเอาไปก่อนก็ได้
ครับผมนั่นไว้แล้ว
ฮะ
ผมเขียนไว้แล้วบาดนี้เอาบนก้อนน้องลุง
เอาบนก่อนบ่
ครับ บนเนาะ
เอาบนก่อน4 กับ 2
เดี๋ยวผมเขียนก่อนบน วิ่ง
ซื้อเลขก็ได้แม่ก็สิซื้ออยู่เด้ป้ายทะเบียนใหม่น่ะ นั่นว่างก่อน
4 กับ 2มาลุง
ใต้พัดลมกัน
ครับบาดนี้จับคู่ลุง
จับคู่ก็20 40นั่นล่ะ
20 40
92
92
แล้วก็ 42
42
42นี่เป็น44ได้นะตัวกัน
โอ้ 24 42เอา42น้องลุงเนาะ
เอา42แล้วกัน44ว่า
ครับ <laughs>
ตัวนี้บนตัวนี้
เอามิสี่หางนี่บ่
แม่นเอาจำนั่นล่ะ
ครับพ่อลุงเน้นตัวใดบ่
มัก20
20เนาะ
แม่น20
โอ้แสดงว่า วิ่งนี่เน้นสองน้ำลุง
วันที่แรกว่าเน้นชี้เราวันนี้เอาไปมากมันเน้นสองเออเอา
ครับ
ตัวรองมันก็40น่ะตัวรองก็ได้
เออแม่นอยู่ดอกเลขกับบ่หลายหาง
โอ้
เดี๋ยวผมขีดไปนี่ไปนำก่อน เอาตัวเน้นนะพี่น้องเด้อเด้อ2002กลับตัวไว้นำตัวร่องกับ4004
เอา
บันนี่
สามตัวโอ้โหเอาสามตัว
โอ้เด็ก
FC นะ
ครับเด็ก
อันเดียวมันเขา
ครับ
920
920ตัวใดอีกลุง
บอกว่ามันละเอาตรงนั้นละ
หางเดียวนี่วะ
เอาไปหลายหลาย
ครับ
เออ
เอาพี่น้องเขียนเลข920เลข3ตัว
เอาประมาณน้ำกันใน FC บ่นี่เอาบ่นี่
เอาอยู่ครับเอาอยู่เดี๋ยวผมเอาเชี่ยก้อนเอาล่างก้อนมาลง
ลองวันบ่เอา
ครับ
ล่าง3กับ6
ล่างเนาะวิ่ง ล่างวิ่ง3กับ6ครับ
มันจะมี76 96
มี76 96เตี้ย76 96
แล้วก็66
66
เอาสองว่าก็ไม่เป็น66กันนะ
โอ้ครับ9 9กับ6ตัวเดียวกันเนาะ
มอง เป็นเก้าเก้าก็ได้หกก็ได้
สามหางนี่บ่ลุง
ว่ามันคือบ่
บ่เล็ก
93เอาไปนี่
โอ้93ตัวนึงบ่
โอ้93ตัวนึง ก็เด่นที่หกกันละเด่นที่หกกันละ
โอ้ครับ
แต่มันเด่น3กับ6เนาะ แม่นว่า
มันกะ เอา96บ่ผู้ลุงเด่นตัว96บ่เรื่องไหน
มักเก็ตหกอ่ะ
โอ้ 7โอ้76
ส่วนตัว เอซี่จะมัก96ก็ได้
ครับอันนี้คือมักส่วนตัวเนาะลุงเนาะ
มักส่วนตัวคือ76
ครับ อันนี้พ่อลุงเพิ่นมักส่วนตัวได้อพี่น้องเด้อ ถ้า FC มักก็มันเรียกว่าหลายหางครับ4หาง ครับ มี76 96 66 93เอาบานี้ เอาเลขบ่มานำกันนำพ่อลุง
เอาล่างข้างบนก่อน
เอาบนก้อนก็ได้
3458
ฮะ
3458
3 4 5 8อันนี้บ่มานำกันบนเนาะพ่อลุงเนาะ อันเอาตัวไหนอีกบัดนี่มีอย่างไรอีก
เอาก็ล่างเด้ล่างสี่ตัวเด้
โอ้ อันนี้บนเนาะ
บน
มันนี่ล่างเนาะล่าง
1368
1 3 6 8
ต้องมาตัวนึงเลข
โอ้ต้องติดได้นี่ตัวหนึ่งมันบ่
ต้องติดตัวนึงให้ได้เลขล่าง
ครับ
<laughs> มันลูกถ้า FC บ่มัก3กับ6ก็จับ1กับ8ก็ได้ มันจะมีเกตหนึ่งอ่ะล่ะตัวเลขตัวหนึ่ง
อันนี้ไม่มาด้วยกัน
ก็ได้อยู่ ล่าง
ล่างนะครับนี่อันนี้
ไอ้ FC จับได้เลยมักจะได้จับได้เลย เอาไปจับได้เลย
อันนี้บนพี่น้องไม่มาด้วยกันบน
สำนักนี้เลยนะ
ฮะ
เฮ็ดสำนักอื่นเฮ็ดออกมาเอาซุมนี้ไปจับเลยก็ได้
โอ้ครับ
รู้ว่า90มันนี่บ่มีเฮาก็ตัดออก
เออ ครับ เอาพี่น้อง
70นี่บ่มีเฮาก็เอาทิ้ง
ครับ <laughs> เอาทวนเนาะพ่อลุงเนาะ
แต่ว่า ต้องคิดได้เพราะตัวนึงก็ต้องตัวนึง
โอ้นั่นล่างนี่ พ่อลุงเน้น6เนาะ
แม่น76นั่นล่ะ
เออ96 FC มาเก่าน้ำ
เอาตัวมาตัว8กับ9มันมาดูแล้ว
<laughs> ก็ถือว่าบ่หลายหางเนาะพี่น้องเนาะ
เอา 76 นั่นล่ะ
ครับ
ตัว FC มักจะได้กัน จัดการเอาเลย
ครับ
ก็มากับจับได้ตัวไม่ได้
ครับผม เอา20ตัวเด่นเนาะพ่อลุงเนาะ
แม่น
ตัวร่องกับ40 92 42นะพี่น้องเด้อเลข3ตัวกับ920ครับส่วนเลขบนบ่มานับกันกับ3
ตัวโลก
4 5 8ครับเลขล่างกับ3กับ6เน้นที่6นะพี่น้องเด้อ76มักส่วนตัว ส่วน66 96 FC มาเก่ากับ93ล่างไม่มาด้วยกัน13 68เนาะพ่อลุงเนาะ
แม่น
ครับ เอาไม่แค่นี้เนาะพ่อลุงเนาะ
เอา
ครับครับ
โชคมันฟังวันก็ได้
ครับผมครับผมเอาบอกว่า FC ฟังเนี่ย เฮงๆรวยๆ
ฮะ เฮงไว้ปังๆเลยวันนี้
ครับผม
แค่สงกรานต์แค่สงกรานต์
ครับ <laughs>
อ้าวมันมาทุกคนมันมาทุกคนทุกคน
ครับผมครับผมขอบคุณอะไรครับลุง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแนวทางมันใกล้มือแล้วนะ
ครับ ครับผมครับผม <laughs> เอาโอเคน้องลุงเนาะ
โอเค หวัดดีหวัดดี
ครับ ครับผมครับผม ครับพี่น้องกะว่างสายไปแล้วกับลุงเนาะครับเนาะลุงพ่อบ้านสวน นะครับได้เฟิงได้ฟังนำกันแล้ว บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะครับเนาะ ครับบนพ่อลุงลุงเพิ่นเน้น2นะครับแต่ให้4กับ2ครับเน้นที่20ล่อง40นะครับ แต่ว่ามักสอบตัวใดก็อย่าลืมได้พี่น้องเด้อไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะครับเนาะ ครับส่วนล่าง3กับ6เน้นที่6แต่ว่ามักส่วนตัวคือ76นะพี่น้องส่วน96ก็งามนะครับ93ก็งาม นะครับส่วนเลขบ่มานำกันล่างนะพี่น้องเด้อที่พ่อเตรียมเขียนไว้นี่1368นี่บ่มานำกันอันนี้ค่อนข้างจะแม่นนะครับเลขล่าง บ่มานำกันนี่นะครับ เอางวดนี้วันที่1เมษายน2567ขอให้ FC ทุกคนนะครับเนาะที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้เฮงๆรวยๆ ถือหวยถือลอตเตอรี่รางวัลที่1กันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม เอาจอๆจังหน่อยพี่น้องเนาะสัดเจนแล้วเนาะครับเนาะ ครับเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่สุขแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเนาะเอาไปพ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม